ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์วัฒนาชัย พระอาจารย์สุรินทร์ เพื่อนสาธรรมิก เจริญในธรรมให้ชีก็ญาติโยม วันนี้ก็ ยี่สิบหก ตุลาคม แล้วก็วันออกพรรษาวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหม ก็อีก สามวัน ก็ปีนี้เป็นความรู้สึกนะ โอ้ ผ่านเร็วมากเลย <laughs> แป๊บๆ ออกพรรษาแล้วนะ พวกเราก็มาอยู่วัดตลอดทั้งพรรษา รวมถึงญาติโยมก็มาปฏิบัติธรรมเป็นระยะเป็นระยะนะ การออกปฏิบัติธรรมก็เพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์นะ ทีนี้ จะออกพรรษาแล้วเนี่ยนะ เราจะจะออกจากทุกข์ก่อนจะถึงพรรษาไหม หรือว่า ออกพรรษาก่อนแล้วค่อยออกจากทุกข์ <laughs> นะ เออ ถ้าออกได้เร็วก็ดีเนาะ ออกจากทุกข์ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจธรรมนะ เมื่อรู้แล้วก็ เข้าใจธรรมะ แล้วก็ไม่ยึดถือธรรมะเนาะ ก็ออกจากทุกข์ไป เมื่อคราวไม่แน่ใจว่าเมื่อพรรษาที่แล้วหรือว่าช่วงหลังออกพรรษาเนาะ หลวงพ่อก็ได้พูดถึงเรื่องการเผยแผ่ธรรมะ โดยวิธีการที่ไม่พูดอะไรเลยนะ ก็ได้กล่าวถึง ปรมาจารย์ตักหมอ ซึ่งก็ถือว่าเป็น เชื่อกันว่าเป็นพระอรหันต์นะ ท่านก็มาเผยแผ่ธรรมะที่เมืองจีน ท่านก็มาตัวเปล่าอะ รองเท้าก็ไม่ใส่ แล้วก็ มาแสดงธรรม ไม่มีคัมภีร์ ไม่มีอุปกรณ์ทั้งหมดเลย ไม่มีผู้ติดตาม ทีนี้พวก ผู้ที่ใฝ่ธรรมก็มาต้อนรับเพื่อที่จะฟังธรรมจากท่านนะ แต่ปรากฏอะไรได้อะ <laughs> ท่านมาแสดงธรรม นะ ไม่พูดอะไรสักคำเดียว สุดท้ายก็กลับเฉยเลย นะ กลับเฉยเลย ส่วนผู้ที่รอคอยเนี่ย ต่างก็บ่นพึมพำพึมพำบอก เฮ้ย นี่เหรอ ตักหมออย่างนี้เหรอ ทำไมรองเท้าก็ไม่ใส่ มาตัวเปล่า คนติดตามก็ไม่มี เนาะ แล้วก็ที่ท่านเงียบ ท่านไม่พูดอ่ะ ต่างคนก็สงสัยลังเลกันว่า เอ๊ะ เราต้อนรับเขาไม่ดีหรือเปล่า อีกคนหนึ่งบอกว่า ก็ต้อนรับดีนะ เนี่ยดูหน้าดูตาท่านเนี่ยยังยิ้มแย้มแจ่มใสเลย อืม ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เครียดอะไร แต่ทำไมท่านไม่แสดงธรรม ไม่พูด อ่า แสดงธรรมด้วยกันไม่พูด ท่านก็กลับไป แค่นี้ก็จบกันไปเลย คือจบการแสดงธรรม นี่แปลกไหมอ่า ทีนี้เรื่องนี้จริงๆอ่ะมันก็มีถ้าพูดถึงนะสมัยพุทธกาลที่จากที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย ก็มีอยู่คราวหนึ่งเหมือนกันที่ว่าเออพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ ได้ชูดอกบัวมามันดอกหนึ่งเนาะชู แล้วก็มีพระ สาวกเนี่ยนะเป็นสาวกเป็นหมายถึงว่าเป็นผู้ที่ เรียกว่ามาฟังธรรมอ่ะเนาะเออแต่พระพุทธเจ้าท่านไม่พูดสักคำหนึ่งเพียงแต่ชูดอกบัวเนี่ย ปรากฏว่าผู้ที่ ดูดอกบัวอยู่เนี่ย บรรลุธรรมได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้สอนอะไร แต่เพราะปัญญาจริงๆอ่ะนะ ปัญญามากๆเลยทำไมเข้าใจได้ทั้งๆที่ไม่ได้พูด แล้วก็มีอยู่อ่า ขอย่อๆเนาะคือมีบางครั้งบางตอนที่เราได้ยินบางครั้งท่านก็พูดเหมือนกันท่านก็สอนแต่สอนไม่เยอะ อย่างสอนก็บอกว่าเมื่อเห็นสักแต่เห็นเนี่ยเมื่อได้ยินสักว่าได้ยิน เมื่อรู้รสเมื่อรู้สักแต่ว่ารู้เมื่อทราบสักแต่ว่าทราบอย่างเงี้ย แค่เนี้ย ถ้าสักแต่รู้อย่างเงี้ยตัวเธอก็ไม่มีละโลกนี้โลกหน้าระหว่างโลกทั้งสอง ก็จบ ผู้ที่เข้าใจฟังแล้วก็จบเลยคือบรรลุธรรมได้เหมือนกันถึงขั้นพระอรหันต์นะไม่ใช่ธรรมดา ใครว่าขั้นถึงขั้นที่ว่า ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเพราะมีเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกว่าไม่มีเราไม่มีเธอ อันนี้เป็นธรรมะที่แบบ ย่อสั้น ทีนี้ที่ยาวๆก็มีนะที่ยาวๆคือท่านพระพระองค์ก็คงจะสอนเรื่องของเช่นสอนเรื่องขันธ์ห้าเนาะ สอนเรื่องธาตุสอนเรื่องอายตนะอะไรเงี้ย ก็แยกแยกจำแนกแจกแจงออกมาเป็นแต่ละอย่างเป็นละอย่างเป็นละทีละขันธ์นะทีละธาตุ แล้วก็ จนกระทั่งว่า ผู้ที่ฟังก็สามารถเข้าใจโลกบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็มีเป็นพระ โสดาก็มีอะไรกันแล้วแต่นะ เพราะนั้นเป็นเรื่องธรรมะนี่มันไม่ใช่เรื่องเรื่องแบบตายตัวอะไรนักหนาว่าต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เพียงแต่ว่ามันเรื่องของสติปัญญา แต่สติปัญญามันจะเกิดได้ต่อเมื่อได้ฟังมาก่อน นะได้ฟังได้ยินได้คำอะไรมาก่อน แล้วก็จากการได้ยินเนี่ยก็ไปเห็นความจริงของหลวงพ่อใช้คำว่าเป็นธรรมชาติกันแล้วกัน เห็นความจริงของธรรมชาติซึ่งเขาแสดงอยู่แล้วนะธรรมะกับธรรมชาติคือสิ่งเดียวกันนะ ธรรมชาติเนี่ยเขาไม่มีคำพูดอะไรเลยเขาได้แต่แสดงตามที่มันเป็น แสดงแสดงส่วนคำพูดเนี่ยเอามาพูดเอามาบอกเพื่อแจกแจงเพื่อจำแนกเพื่อให้เข้าใจต่างหาก นะเพราะนั้นธรรมะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ว่า มีแต่สภาวะล้วนๆนะ พอมีสภาวะล้วนๆก็เห็นไปทีเห็นเห็นเห็น แต่ถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟังมาก่อน ทั้งไม่เห็นทั้งไม่รู้ว่ามันคืออะไรสมมติว่าเราไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าธรรมะคืออะไรอะนะ เราไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าธรรมะคืออะไร เราก็ไม่รู้จักทั้งๆที่ธรรมะคือเปิดเผยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไรเราก็หาธรรมะใช่ไหมแสวงหา แสวงหาธรรมะแสวงหาธรรมะเพื่อรู้จักธรรมะ เพื่อจะเข้าใจธรรมะธรรมะเอ้า จริงๆธรรมะมันอยู่ต่อหน้าต่อตาขณะนี้เดี๋ยวนี้ มีเต็มไปหมดแล้ว แต่เราก็ไม่รู้จัก เพราะนั้นการฟังธรรมะมันจึงเป็นเบื้องต้นที่พวกเราจะต้องฟังก่อนนะฟังว่ามันคืออะไรยังไง พอฟังแล้วก็ไปดูของจริง ไปดูสภาพธรรมะจริงๆจากที่ได้ยินได้ฟัง แล้วก็จะเห็นจะเห็นตามนะจะเห็นตามความเป็นจริงซึ่งเขาแสดงแสดงอะไรล่ะเนี่ยเมื่อกี้ที่เราสวดมนต์ ว่าธรรมธาตุเนี่ยมีอยู่แล้วจริงๆก็คือ ตั้งอยู่แล้วจริงๆเป็นกฎตายตัวแล้วจริงๆก็คือพูดถึงสังขาร ใช่ไหม สังขารเป็นยังไงสังขารไม่เที่ยง สังขารเป็นทุกข์ แล้วก็พูดถึงธรรมะแล้วก็เนี่ยธรรมทั้งปวงเลยเป็นอนัตตาแล้วตอนนี้ เพราะนั้นเนี่ยคือสัจธรรมความจริงคือให้เห็นธรรมะให้เห็นสังขารที่มันมีลักษณะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อเห็นแล้วเข้าใจแล้วเอ้าต่อไปก็ รู้ใครรู้มันไปแล้วตอนนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องรู้รู้รู้เอาเอง อันนี้หลวงพ่อยกตัวอย่างประกอบนิดนึงนะเพื่อให้เห็นภาพเพื่อให้เห็นภาพของสภาพธรรมะ ก็เอาเป็นเรื่องเล่าแล้วกันเนาะคือมีอยู่คราวหนึ่งเนาะก็มีมีภิกษุรูปหนึ่ง กำลังสนทนาธรรมกับพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ช่วงโพเพนะใกล้ หกโมงถึงทุ่มประมาณนี้แหละ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว แล้วอยู่ๆก็มีเสียงนก ร้องแควกแควก <laughs> เสียงนกร้องแควกแควก ได้ยินสองครั้งแล้วก็ต่อมาอีก พอมันบินเลยไปอีกหน่อยมันก็ร้องแควกแควกอีก ขณะที่ พระภิกษุรูปนี้กำลังสนทนาเรื่องอื่นนะ แล้วจู่ๆมันเกิดได้ยินขึ้นมาว่า ได้ยินอย่างเสียงที่หลวงพ่อจำลองเมื่อกี้นะ พอได้ยินเสียงปั๊บมันเกิดการเฉลียวใจขึ้นมาว่าเฮ้ยเสียงเกิด เสียงดับไปแล้ว มันเร็วมากอ่ะพอได้ยินปั๊บมันดับเลยได้ยินปั๊บดับเลยอ่ะ พอเห็นตรงนี้ปั๊บมันก็เห็นต่อไปว่าไอ้ก่อนที่จะเกิดเสียงเนี่ย มันก็เป็นความไม่มี เออพอเสียงเกิดมันก็มีคือเสียงมีแล้วก็เสียงดับ มันดับตรงไหนมันดับตรงนั้นแหละมันเกิดตรงนั้นแล้วก็ดับตรงนั้น มันดับตรงที่มันไม่มีอะไรอ้าว พอแควกแควกอีกอ้าวเกิดอีกแล้วก็ดับอีก พอตรงนี้ปั๊บเกิดการเฉลียวใจขึ้นมาเฮ้ย ไอ้ก่อนจะเกิดเสียงนะมันเป็นความไม่มี เออเป็นความไม่มี พอเข้าใจอย่างเงี้ยมันปิ๊งอ่ะเหมือนกับว่าเป็นปิ๊งเลยปิ๊งเสร็จแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัว ว่าตัวเราเนี่ยทั้งตัวเนาะแต่เดิมมันก็ไม่มี แล้วมันก็มี แล้วก็เห็นต่อไปว่าไอ้ตัวเนี่ยทั้งตัวเนี่ยต่อไปก็ก็หมด ก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยก่อนก่อนจะมีตัวเรามันก็เป็นความไม่มีตัวเป็นความไม่มีอะไร แต่ไอ้ตัวเนี้ยเกิดขึ้นแล้วก็หมดไป มันหมดมันหมดไปไหนมันเกิดมาจากตรงไหนเอ้ามันก็เกิดจากความไม่มี แล้วมันก็ดับบนความไม่มี พอเข้าใจเหมือนกับว่ามันเข้าใจแบบพรวดพลาดมากเลยมันเข้าใจแบบ เข้าใจรวมถึงอ่ะสมมติจะเข้าใจเรื่องดวงอาทิตย์โลกดวงดาว จักรวาลอะไรเงี้ย มันรู้เลยว่าไอ้พวกนี้มันมาทีหลังหมดเลยอ่ะ ดวงอาทิตย์ก็มาทีหลังแต่ก่อนจะดวงอาทิตย์จะเกิดอ่ะมันเป็นความไม่มีเหมือนกันอ่ะ ก่อนที่ดวงดาวจะเกิดเอ้ามันก็เป็นความไม่มีเหมือนกัน แต่ดวงอาทิตย์ก็ดีมันเป็นสิ่งที่เกิดสุดท้ายมันจะต้องหมด แต่ไม่รู้หมดเมื่อไหร่แต่มันต้องหมด ทุกอย่างสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นมามันจะต้องหมด มันจะต้องหมดไปมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไป แต่ความไม่ต้องหมดไม่ต้องมีก็คือนั่นแหละคือเรียกใช้ภาษาสมมตินะเรียกว่าว่างอ่ะ คือมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลย แต่สิ่งที่เกิดที่ดับมันเกิดบนความว่างเปล่าบนความไม่มี พอเข้าใจตรงนี้เอ้ามันก็น้อมเข้ามาเรื่องจิตใจอีก น้อมเข้ามาในจิตใจว่าเอ้ยจิตใจเนาะเดิมความโกรธก็ไม่มี เอ้าต่อมามีความโกรธ ก็เห็นเลยว่าเอ้า เดิมๆของมันก็คือมีความว่างเปล่าเป็นความไม่มีแต่ความโกรธเนี่ยเป็นสิ่งที่จรมา แล้วก็จากไป ความหงุดหงิดแต่เดิมไม่มีมีแล้วก็ดับไป เอ้ามันก็เป็นสิ่งที่จรมา อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตในใจทั้งหมดเลยล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็จรมาแล้วก็จากไป มันเป็นกฎตายตัวอย่างนี้เลยสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดมามันก็จากไปหมดไปหมดไปแต่สิ่งที่ไม่หมดนั่นแหละมันก็มีอยู่เหมือนกันก็คือ ตอนที่ อะไรไม่เกิดอะนั่นแหละตรงนั้นแหละเป็นความไม่มี ทีนี้พอเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็จะเทียบเลยว่าเอ้ย ไอ้ความไม่มีนี่นะ กับความมีเนี่ยมันคนละอย่างกัน ความมีคือเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ไป แต่ความไม่มีเนี่ย หมายความว่าจะมีสิ่งใดเกิดหรือไม่เกิดก็ตามแต่สิ่งที่ไม่มีเนี่ยมันยืนพื้นอยู่แล้ว มันยืนพื้นคือมันตายตัวของมันเช่นนั้นคือ ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร แต่ความมีมันมีแล้วหมดเนี่ยตรงเนี้ยมันเห็นได้อย่างชัดเจน พอเข้าใจตรงนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ย มันสุดยอดแล้วเข้าใจถึงความจะเรียกว่าเข้าใจถึงสิ่งที่ไม่เกิดเนาะเข้าใจถึงสิ่งไม่เกิดกับสิ่งที่เกิด สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับโอ้ตรงกันเลยที่เขาท่านว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับนะที่บอกว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาโอ้ยใช่เลย <laughs> ไม่ว่าสิ่งที่อยู่ในตัวในใจข้างนอก สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดไม่เกิด อ้าวเมื่อมันไม่เกิดมันก็ไม่ดับสิ เฮ้ยแสดงว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีสองประเภทประเภทหนึ่งคือเกิดดับ ประเภทหนึ่งไม่เกิดไม่ดับ โอ้นี่มันจะตรงกับที่ ในคำสอนละมั้งที่บอกว่าอะไรอ่ะ ธรรมะมีสองประเภทคือสังขารกับวิสังขาร สังขารคือความปรุงแต่ง วิสังขารคือความไม่ปรุงไม่แต่งเอ้า ธรรมชาตินี้มันมีอยู่แล้วนี่ มันมีอยู่แล้วใครจะรู้ไม่รู้แต่มันก็มีของมันอยู่แล้ว แต่ถ้ารู้มันก็เออก็เป็นปัญญาที่ไปรู้ไปเห็นว่าธรรมชาติมันมีสองประเภทแค่นี้ พอรู้เป็นอย่างเงี้ยจากการได้ยินได้ฟังไงฟังมาก่อน ว่าเนี่ยมันเป็นสังขารไม่เที่ยงอ่ะไปเป็นสังขาร แล้วก็ไอ้วิสังขารคือมันมีความเที่ยงอยู่อย่างนั้นนะคือมันไม่เปลี่ยน เอ้าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่ธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าท่านพูดถึง อนัตตา ท่านบอกว่าไม่ใช่ตัวตนทั้งธรรมชาติที่ปรุงแต่งกับที่ไม่ปรุงแต่ง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเอ้า ไม่เราไม่ใช่เรา ไม่มีเรา โยมดูสิมันสว่างไหมแบบนี้ถ้าถ้าประสบการณ์กับใครเกิดขึ้นเนี่ยมันจะสว่างใจขึ้นมาว่าเอ้า โอ้พระพุทธเจ้าได้บอกหมดแล้วพระพุทธเจ้าได้พบแล้ว ก็เลยมาแจกแจงมาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เอาเมื่อเรียนตามรู้ตามมันก็เข้าใจตาม เอ้าพระพุทธเจ้ารู้อย่างนี้นี่ สาวกทั้งหลายรู้ตามถ้ารู้ตามก็เข้าใจแบบนี้ แต่แค่นี้ยังไม่จบโยม ยังไม่หมดนะยังไม่จบยังมีอีก ที่ต้องรู้ต่อไป อันนี้พูดให้เห็นภาพเนาะโยมฟังอย่างนี้โยมจะเห็นภาพเลย ทีนี้เอาจะ บรรยายต่อ ที่บอกว่าเหมือนกับว่าพระภิกษุรูปนี้นะบอกว่าอ๋อรู้จักแล้วธรรมชาติที่เกิดขึ้น คืออย่างนี้อย่างนี้ ธรรมชาติที่เดิมแท้ของมันน่ะคือมันไม่เกิดมันคืออย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ในจิตในใจไอ้สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็แค่จรมาแล้วมันก็จากไป แต่สิ่งที่ไม่ เป็นอมตะของมันคือ มันไม่ใช่สิ่งนี้แต่มันก็มีอยู่เหมือนกัน ก็ตรงที่เกิดของไอ้สิ่งที่เกิดนั่นแหละอันนั้นแหละเป็นความว่างเปล่า เฮ้ยอย่างนี้มันยังมีผู้รู้นี่นะ ยังมีผู้รู้รู้ว่ามีธรรมชาติเกิดขึ้นกับธรรมชาติที่ไม่เกิด มันมีผู้รู้นี่ว่าใครว่าใครเป็นคนรู้วะ ใครเป็นคนรู้ตอนแรกหาคนรู้ก่อนเนาะเฮ้ยมันมีผู้รู้นี่ ถ้าไม่มีผู้รู้จะไปรู้ได้ยังไงว่าธรรมชาตินี้มันเป็นเช่นนี้ หาผู้รู้ก่อน ใครวะใครเป็นคนรู้ โอ้โถเอ้ยใครเป็นผู้รู้กับพระภิกษุรูปนั้นแหละเป็นผู้รู้ พระภิกษุรูปนั้นแหละเป็นผู้รู้ พอเจอผู้รู้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยผู้รู้นี่มันไม่ได้รู้ตลอดเวลานะ เวลานอนหลับไม่เห็นมันรู้เลย เวลามันไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เอ้ามันก็ไม่เห็นมันรู้เรื่องนี้เลย เฮ้ยผู้รู้นี่ไม่เที่ยงเหมือนกันนี่ว่า ผู้รู้นี่ก็อยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันนี่ เอ้าผู้รู้นี่เป็นสังขารนี่ ผู้รู้ไม่ใช่ตัวตนนี่ พอพบผู้รู้เห็นผู้รู้เข้าใจอย่างถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิเลยว่าผู้รู้ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน พอผู้รู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนผู้รู้เกิดดับได้ แต่ธรรมชาติที่มันไม่เกิดดับมันไม่ใช่ผู้รู้นี่ ก็เลยแจ่มแจ้งในเรื่อง ผู้รู้ว่าผู้รู้เนี่ยมันก็อยู่ภายใต้กฎเช่นเดียวกันก็เข้าใจถูกขึ้นมาว่าผู้รู้ไม่ใช่เรา ผู้รู้มันเป็นสังขารไงมันจะเป็นเราได้ไงใช่ไหม อ้าวผู้รู้เป็นสังขารผู้รู้เป็นธรรมะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็เลยแจ่มแจ้งว่าเออผู้รู้ก็ไม่ใช่ตัวตน เมื่อพบว่าทั้งสิ่งถูกรู้ทั้งหมดอะที่เล่ามากับผู้รู้ไม่ใช่ตัวตนสุดท้ายก็ไม่มีตรงไหนที่เป็นตัวตนสักอย่างเดียว ก็เป็นความว่าง ว่างเปล่า ว่างจากตัวตน ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นเพราะรู้แล้วว่าผู้รู้ไม่ใช่ตัวตน ว่างเปล่านะว่างเปล่าจากอะไรนะ ว่างเปล่าจากตัวตนว่างจาก การอุปาทาน ว่างจากกิเลสตัณหา ว่างจากว่างหมดเลย ตรงนี้แหละก็เรียกว่าเข้าถึงความว่าง เพราะนั้นความว่างที่เรารู้จักกับความว่างแบบปัญญามันไม่เหมือนกัน ความว่างที่เรารู้จักส่วนใหญ่ก็คือว่างว่างอากาศอะคือว่างไม่มีอะไรเลยว่างว่างว่าง อันนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์ยังเป็นสิ่งถูกรู้เลย เช่นสมมติว่าเข้าฌานเนาะเข้าอารูปฌานอย่างเงี้ย มันก็ว่างใช่ไหมหูก็ไม่ได้ยินตาก็มองไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นก็ไปอยู่ในว่างแล้วก็เข้าใจความว่างว่าอันนั้นแหละเป็นสัจธรรมแท้ ไม่ใช่หรอกมันเปลี่ยนได้เดี๋ยวก็ ตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาตรงนั้นก็ดับไปหายไปมันก็เป็นแค่อารมณ์คืออารมณ์รูปฌานอารมณ์ประชาอารมณ์คืออารูปฌาน มันก็ไม่ใช่นิพพานเพราะว่ายังเปลี่ยนได้ยังเป็นสังขารอยู่ เพราะฉะนั้นคนเราเวลาปฏิบัติธรรมนะเวลาปฏิบัติแล้วมันโล่งโปร่งเบาสบายนะอย่าเข้าใจผิดนะว่าถึงนิพพานแล้วไม่ไม่เกี่ยวไม่ใช่อันนั้นเป็นสังขารอยู่ นิพพานคือ ไม่ต้องพูดมาหรอกถ้าพูดไปเดี๋ยวก็เถียงกันเอาเป็นว่าที่หลวงพ่อฉายภาพได้อธิบายเนี่ยน่าจะเห็นภาพได้ว่า จริงๆอะ ธรรมชาติเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้ว โดยที่ว่าไม่มีใครต้องอธิบายก็ได้ไม่มีใครต้องพูดก็ได้แต่ธรรมชาตินั้นนะมีอยู่ แต่ต้องพูดอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นไง เอาสมมุติมาพูดเอาบัญญัติมากล่าวมาแจกแจงกัน แต่โดยธรรมะธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเช่นนั้น คือมัน ทั้งที่ปรากฏและไม่ปรากฏมันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเข้าใจไงจะรู้เลยว่าของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะมันไม่ใช่คำพูด นะที่เราพูดพูดกันเนี่ยไอเนี่ยมันของปลอมของเทียม ไม่ว่าจะพูดผิดไม่ว่าจะพูดถูกไม่ว่าจะพูดดีแค่ไหนอ่ะ มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะไอเนี่ยมันไม่ใช่แก่นหรอก แต่แก่นของมันนู่นนู่นสภาวะที่รู้ที่เห็นนั่น ที่มันโชว์มันแสดงอยู่ ซึ่งจริงๆอ่ะเห็นได้รู้ได้อยู่แล้วทุกชีวิตเนี่ย เห็นธรรมชาติได้อยู่แล้วเพียงแต่ ไม่รู้เท่านั้นเองว่าธรรมะมันคือความเป็นเช่นนี้ เนาะเมื่อทีนี้ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วต่อไปมันจะง่ายไปหมดไง ง่ายไปว่าโอ้ อย่างที่เดินนะหลวงพ่อยกตัวอย่างเรื่องเดินจงกรมก็ดีเรื่องเราฝึกสติตามรูปแบบก็ดี ก็จะรู้จักแล้วว่าอ๋อไอ้กาย กายกายก็เป็นธรรมะเรียกว่ารูปธรรม นามความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆเอ้ามันก็เป็นธรรมะ เรียกว่านามธรรม จริงๆอ่ะมันก็เห็นอยู่แล้วแหละแต่ถ้าไม่มีคนมาบอกว่าไอ้นี้เป็นรูปธรรมนะไอ้นี้เป็นนามธรรมนะก็เลยไม่รู้จัก พอรู้จักเสร็จแล้วก็แจ่มแจ้งสิอ้าวขณะเดินขณะนั่งอยู่ก็เห็นอยู่ รู้อยู่ อ่านั่งอยู่รู้อยู่แล้วก็นั่งไปนั่งมาเดินไปเดินมาเอ้ามันก็ ความปวดความเมื่อยก็แสดงอีกแล้วก็เป็นธรรมะอีก มันก็แสดงให้รับรู้รับทราบอยู่ ว่ามีอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอาก็เห็นอีกแล้วรู้อีกแล้ว อาการในใจที่เกิดขึ้นสุขบ้างทุกข์บ้างโล่งบ้างโกรธบ้างหงุดหงิดบ้างรำคาญบ้างเอ้าอันนี้ก็เป็นธรรมะ ก็รู้อีกแล้วรู้อีกแล้ว รู้อย่างเงี้ยนั่นแหละนี่คือการเรียนธรรมะการเห็นธรรมะ พอเข้าใจแบบนี้ไงว่าธรรมะมันอยู่ใกล้ขนาดนี้นะมันไม่ใช่ว่าต้องไปหาที่ไหน ไม่ต้องไปหาที่วัดโน้นวัดนี้ไม่ต้องไปหาจากใครโตมันอยู่ที่ตัวเองนี่ กายใจก็เป็นธรรมะและกายใจมันอยู่ที่ไหนอ่ะมันก็อยู่ด้วยกันตรงเนี้ย ถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าเห็นธรรมใช่ไหมแต่ถ้าไม่เห็นก็แต่ว่าก็คือไม่เห็นก็คือหลง หลงไปเลยไม่เห็นไม่รู้ เพราะนั้นเห็นอยู่มันเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตา เห็นแจ้งอยู่ขณะปัจจุบันตอนนี้ นะ ทีนี้ โยมลองดูนะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมเราใช้เวลาในการปฏิบัติธรรมมันเนิ่นช้ามันเนิ่นนานนะ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้นี่แหละคือธรรมะ แล้วเราก็ดิ้นรนดิ้นรนที่จะไปหาอะไรก็ไม่รู้ ไปอยากได้อะไรก็ไม่รู้อยากจะมีอะไรก็ไม่รู้ คือหมายความว่าพยายามจะหาสิ่งที่ยังไม่รู้ตอนเนี้ย ว่าต้องรู้ให้ได้ต้องรู้ให้ได้แต่ทำไมของอยู่ใกล้ไม่ยอมรู้เนาะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยของอยู่ใกล้ของที่อยู่ติดตัวอยู่แล้วเนี่ยรู้ตรงนี้เข้าไว้ ไม่ต้องไปหารู้ไม่ต้องอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรหรอก แค่รู้แจ้งต่อขันธ์ห้าเนี่ยรู้แจ้งต่อตัวเองเนี่ยนี่แหละว่าสภาพธรรมะมันเป็นเช่นนี้ ถ้าหยุดได้นะ หยุดได้หยุดหาน่ะ หยุดหาตรงนั้นแหละจะพบความสงบจะหายเหนื่อย เพราะทุกวันเนี้ย เราอะจิตอะมันดิ้นเกินไปดิ้นที่อยากได้อยากมีอยากเป็น ดิ้นอยากจะได้กัน แต่ถ้าเข้าใจตรงธรรมะตรงนี้ว่าธรรมะมันอยู่ตรงนี้แล้วจะไปหาอะไรหยุดอยากเสีย หยุดอยากดิ้น แล้วหยุดอยากมันเป็นไงมันก็หายเหนื่อยสิมันก็สงบสิ แล้วก็ความอยากคืออะไรล่ะก็เป็นเหตุแห่งทุกข์อยู่แล้วไง พวกเรานักปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีทุกข์เพราะความอยากอยากในสิ่งที่ยังมองไม่เห็นอยากจะไปให้ถึง ก็เลยเหนื่อยมากข้ามภพข้ามชาติ แต่ถ้าหยุดอยากได้อยากมีอยากเป็นน่ะเห็นสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าแค่รู้แค่เห็นตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี้ยเห็นอยู่เนี่ย เห็นแล้วรู้แล้วเราจะไปไหนอ่ะก็เห็นอย่างเงี้ย แล้วโยมจะพบความสงบของใจเลยจะพบความสงบ ถ้ายังหาอยู่ไม่พบแต่ถ้าหยุด หยุดแล้วจะพบ ว่าโอ้ ทำไมมันสงบอย่างนี้เนาะ เมื่อวานนะเมื่อวานพอดีมีโยมมาปฏิบัติธรรมเนาะอันนี้แชร์เป็นตัวอย่าง เลยแย่โยมไปว่า โยม เนี่ยเดินจงกรมมาหลายวันแล้วเนี่ยทั้งเดินทั้งยกมือเนี่ยจะเอาอะไร ไหนลองบอกหลวงพ่อสิ จะเอาอะไรทำแบบนี้จะเอาอะไร โยมบอกว่าก็ ให้ให้เรามีสติ หรือว่าให้เรา ให้เราได้เรียนรู้เพื่อให้เราเกิดปัญญาประมาณอย่างเงี้ย เพื่อเราจะได้ ทุกข์น้อยลงหรือเราไม่ทุกข์ เราบอกเฮ้ย คุยกันธรรมะทุกวันเลยว่าจริงๆมีแต่สังขารมีแต่สังขารมันมีเราเสียที่ไหนอ่ะ ถ้าบอกว่ามีเราจะได้นั่นได้นี่นี่แสดงว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วเป็นความเห็นผิดแล้ว เอาไหม พูดใหม่สิ จะเอาอะไร โยมก็คิดไม่ออกแหละ คิดไม่ออกหลวงพ่อเลยถามไปตรงๆว่า เมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่บอกว่าจะให้มีสติใครอยากจะได้มีสติ โยมก็บอกว่าก็ก็หนูไงเนี่ยเห็นไหมมีตัวตนละ ตอนแรกจริงๆมันไม่มีตัวตนหรอกแต่พอถามไปก่อนว่าก็หนูไงอยากจะมีสติเราบอกเฮ้ยมันมีหนูอะหนูก็คือตัวเองอะนะตัวเราอะนะ แล้วความจริงมันมีหรือเปล่า ไม่มีโยมบอกไม่มีเออเมื่อไม่มีแล้วเมื่อกี้แสดงว่าที่มีตัวหนูมีตัวเรานี่แสดงว่าหลงไปแล้วนะ หลงว่ามี เอาเอาไม่ดูที่มันมีไม่มี โยมบอกเออไม่มีเรา เออถ้าไม่มีเราแล้วจะอยากไปได้ทำไมอ่ะ โยมโอ้ เฮ้ยแค่นี้เองนี่นะ แค่หยุด แค่หยุดอยากแต่แค่ให้รู้ถูกต้องว่ามันไม่มีเรา พอเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีเราผู้อยากก็สลายไปผู้อยากก็หายตัวไป พอหายไปปั๊บมันจะโล่งดิมันจะเห็นความเบาเลยว่าเฮ้ย เฮ้ยมันโล่งนี่ว่ะ พอรู้แบบนี้มันโล่งไปเลยมันเบาไปเลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเนี้ยนั่นแหละแสดงว่าเกิดปัญญาแล้ว นะแล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนกันที่บอกว่าเพื่อให้เราทุกข์น้อยลงเพื่อให้เราพ้นทุกข์ แล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยใครเคยอยากจะพ้นทุกข์ใครอยากจะให้ทุกข์น้อยลง ก็เราไงอ่าเราบอกอ่ามีความเห็นผิดอีกแล้ว มีเราอีกแล้ว แล้วความจริงมันมีเราไหม ไม่มี เอาเมื่อไม่มีแล้วเมื่อกี้หลงอะไรทั้งนั้นอ่ะที่หลงอยากจะให้เราทุกข์น้อยลง พอรู้ว่าไม่มีเราแค่นั้นแหละ โล่งอีกแล้วหัวโป่งอีกแล้วเบาอีกแล้วน้ำหนักลดลง นะ เพราะนั้นเนี่ยธรรมะก็คือตรงนี้แหละเปลี่ยนความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกเสีย เห็นถูกก็อย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี้ยว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีเราหรอกมันมีแต่สภาพธรรมะ ถ้ามันหลงไปเป็นเราเมื่อไหร่รู้ทันว่าหลงแล้วนะ พอหลงมันหลงตรงไหนมันหลงตอนที่คิดที่พูดนี่แหละ พอพูดพอพูดปั๊บนั่นแหละถ้าไม่รู้สึกตัว คือพูดแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าพูดมันก็หลงไปเป็นกับสิ่งที่พูดเลย เช่นถ้าพูดว่ามีเราเรายังมีทุกข์อยู่นี่พูดเอาเองนะแต่ถ้าไม่รู้ว่าพูดอ่ะ มันก็เป็นเราตามที่พูดเลยแต่ถ้ารู้ว่าพูดจะรู้เลยว่าโธ่ไอ้คำพูดมันแค่ เอ่อมันเป็นแค่อะไรนะ วจีสังขาร ใช่ไหมพอพูดปั๊บมันเป็นวจีสังขารก็เป็นวจีไงคือสังขารนะ มันแต่ถ้ารู้ทันปั๊บรู้ทันตรงที่พูดอ่ะแล้วก็ มันก็ดับไป ความเป็นตัวเราก็ไม่หลงเหลืออยู่ก็หายไปเหมือนกัน คิดก็เหมือนกันที่คิดว่าเราต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อจะได้อย่างนั้นอ่ะดูสิคิดเอานั่นน่ะ เป็นจิตตสังขาร อืม แล้วก็ถ้ารู้ทันปั๊บว่ามันคิดเอานี่ว่าก็อ้าวพอรู้ทันปั๊บ ความเป็นตัวเราก็หายไป เพราะความเป็นตัวเราไม่มีอยู่จริงไงมันมีเพราะพูดเพราะคิดนี่แหละเออรวมถึงการกระทำด้วยเนี่ยที่เดินอยู่เนี่ย เดินก็คืออะไรอ่ะกายสังขารคือกายมันเคลื่อนไหวกายมันเดินมันไม่ใช่เราเดิน แต่พอเราเข้าใจผิดปั๊บมีเราเดินอีกแล้วแต่พอเข้าใจถูกปั๊บเอ้า มีแต่การเดินแต่ไม่มีผู้เดิน เนี่ยต้องใช้สูตรใช้ปัญญาตรงนี้แต่ปัญญาเหล่านี้มันเกิดเองไม่ได้ต้องอาศัยการฟังเนาะที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พอฟังแล้วเข้าใจแล้วก็มาบวกกับสภาวะจริงอะ ว่าที่แท้เนี่ยธรรมะที่แท้จริงอะ มันไม่มีความหมายอะไรหรอกความหมายต่างๆเกิดจากการปรุงแต่งเป็นความคิดเป็นคำพูดขึ้นมาปรุงแต่งให้มันเป็นเรื่องให้เป็นราวขึ้นมา แต่โดยสภาพธรรมะมันไม่มีเรื่องไม่มีราว มันไม่มีเรื่อง แต่ทีนี้ถ้ามันมีเรื่องไปแล้วเช่นไปพูดไปแล้วไปคิดไปแล้วก็รู้ทันดิ คิดก็รู้พูดก็รู้แค่นี้ มันก็จบเป็นครั้งเป็นครั้งคิดก็รู้พูดก็รู้คิดก็รู้ พูดก็รู้เคลื่อนไหวขยับขยับก็รู้ ก็ใช้หลักรู้เอาคือสติ รู้รู้รู้อย่างเงี้ยรู้แล้วก็ได้แต่รู้มันไม่มีอะไรเกินจากนี้หรอก ทีนี้ ถ้าสมมุติ จำได้แล้วเนาะจำได้ที่หลวงพ่อพูดมาเนี่ยเช่นจำได้ว่า จำได้แล้วว่า เออจริงๆธรรมะนี่เนาะมันเป็นสังขารจริงๆมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนจริงๆแล้วก็เคยผ่านการก็เรียกว่ามีประสบการณ์แล้วว่าเคยเข้าใจผิดอะไร เช่นเข้าใจผิดว่าเออมีเราเรายังมีทุกข์อยู่เราอยากได้สตินี่แสดงว่ามันหลง พอมันได้ประสบการณ์แบบนี้ปั๊บว่าเอ้ยแบบนี้คิดแบบนี้พูดแบบนี้มันหลงนี่นะ ก็จะมีสติจะรู้เท่าทันจะเร็วขึ้นเพราะว่ามันจำสภาวะได้ พอพูดทีนึงบอกว่าเอ้ย เราเป็นอย่างนี้อ่ะมันก็นึกขึ้นจำได้ขึ้นมาว่าเอ้ยคำพูดนี้มันเป็นแค่สังขารแล้วก็รู้ทัน มันจะจำสภาวะนี้ได้แล้วก็จะชำนาญพอชำนาญเสร็จแล้วมันก็จะละความเห็นผิดไปได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอหลงผิดมันก็จะรู้เร็วหลงปั๊บรู้หลงปั๊บรู้ประมาณอย่างนี้ ก็จะทำให้พ้นทุกข์ในปัจจุบันทุกครั้งที่รู้สึกตัว เพราะนั้นน่ะครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามท่านสอนอะไรรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดอ่ะ กายเคลื่อนไหวก็ถูกแล้วเคลื่อนไหวแล้วก็เข้าใจถูกว่าที่เคลื่อนไหวมันเป็นกายมันไม่ใช่เราอันนี้ก็โอเคจบไป พอมันคิดอะไรขึ้นมาอ้าวรู้ทัน พอรู้ทันเสร็จบวกด้วยปัญญาเข้าใจแล้วว่าโธ่มันก็แค่ความคิด มันไม่ได้เป็นเราคิดมันไม่ได้เป็นผู้คิด มันก็ออกจากความคิดได้ก็พ้นโลกไปพ้นโลกพ้นพ้นความคิดไป นะตรงนี้แหละคือหัวใจของการปฏิบัติธรรมที่จะเป็นทางที่ลัดแล้วสั้นแล้ว ก็คือรู้ตัวรู้กายรู้ใจอย่างสัมมาทิฏฐิคือรู้ด้วยปัญญาด้วยความถูกต้องตามความเป็นจริงว่ากายเนี่ย มันเป็นแค่สิ่งนั้นสิ่งนั้นมันเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น เนาะก็สมควรกับเวลาพอดีฮะไอ้วัง